โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2519 ตั้งอยู่เลขที่ 240 หมู่ 1 ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 111 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวา บริหารงานโดย นายเอกสิทธิ์ ส่องแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา นายวีรพันธ์ พรหมสาสิน รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มบริหารทั่วไป นายวิชิตชัย ใจว่อง รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา โดยท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์ ส่องแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา ประกอบด้วย หลักการทำงาน โรงเรียนเหมือนบ้าน งานคือชีวิต เพื่อนร่วมงานเหมือนญาติสนิท ศิษย์คือลูกหลาน นโยบาย 4 ดี 4 เด่น 4 เน้น โรงเรียนดี SCQA ครูบุคลากรนักเรียนดี สภาพแวดล้อมดี ชุมชนภาคีเครือข่ายดี 4 เด่น เด่นวิชาการ เด่นดนตรีกีฬา เด่นระบบดูแลนักเรียน เด่นการบริหารจัดการ 4 เน้น เน้นน้อมนำศาสตร์พระราชา เน้นความเสมอภาค เน้นความปลอดภัย เน้นโอกาสทางการศึกษา ค่านิยมองค์กร รู้หน้าที่ เป็นคนดี มีวินัย จิตใจสาธารณะ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ Onsite ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 เพื่อให้นักเรียน เรียนดี มีความสุข ดังนี้ ด้านนวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีวิธีการดำเนินการดังนี้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โครงการวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT จัดหลักสูตรให้หลากหลายตามความถนัดและความสนใจ โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการธนาคารขยะ จัดอบรมครูและบุคลากรเกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน จัดอบรมนักเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยี จัดทำระบบสตูมิส จัดทำระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านนวัตกรรมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สำรวจความถนัดทางวิชาการและความสนใจ วัดแววความสามารถพิเศษนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อคัดกรองและส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ จัดทำหลักสูตรโรงเรียนนำร่อง นวัตกรรมทางการศึกษา ดนตรี กีฬา อาชีพ และภาษาต่างประเทศ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านหุ่นยนต์และยานยนต์ จัดทำกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียน การสื่อสาร การป้องกันการทุจริต มีวิธีการดำเนินการดังนี้ ผู้บริหารมีกลยุทธ์และสามารถนำไปปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานโครงการต่างๆได้ บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จัดอบรมทั้งแบบจัดเองภายในสถานศึกษา และเข้าร่วมการอบรมนอกสถานศึกษา มีช่องทางการสื่อสารขององค์กร บริการช่องทางต่างๆ เช่น ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของโรงเรียน สามารถสื่อสารได้ทุกช่องทาง และรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน ผู้บริหาร บริหารโรงเรียนโดยใช้หลักธรรมาภิบาล สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีการศึกษา 2567 มีการปลูกฝังค่านิยมข้าราชการครูที่ดี มีแบบอย่างที่ดี มีกิจกรรมอบรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมข้าราชการครู มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน ทำให้ระบบบุคลากรเข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ ด้านนวัตกรรมภาคีเครือข่าย ทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน มีวิธีการดำเนินการดังนี้ มีการลงนาม MOU กับหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น ส่งเสริมอาชีพตามโครงการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ